สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องประสบการณ์แปลกๆนะคะ ที่แบบเกิดขึ้นซ้ำๆกับคนคนหนึ่ง เป็นเรื่องเล่าจากเว็บ Your Ghost Stories ค่ะ ชื่อเรื่อง Am I a Supernatural Magnet หรือก็คือฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดสิ่งเหนือธรรมชาติหรือเปล่า คนเล่าชื่อซิลหรือแจสมินนะคะ อายุ สิบเจ็ด จากสวีเดน
ครับผม
เราก็จะมาลองไล่เรียงเหตุการณ์ที่เธอเจอ แล้วก็ดูคำถามสำคัญของเธอว่า เอ๊ะ ตกลงฉันเป็นแม่เหล็กจริง ๆ หรือเปล่า
อืม น่าสนใจครับ
คือเรื่องมันมีหลากหลายมากเลยนะคะ ตั้งแต่แบบที่อาจจะฟังดูอบอุ่นใจหน่อย ไปจนถึงเรื่องที่แบบเอ่อขนลุกเลยก็มีค่ะ
ครับ เริ่มจากตรงไหนก่อนดีครับ
เริ่มแรกเลยนะคะ ตอนเธออายุประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด ขวบ อยู่ที่บ้านพักฤดูร้อนของครอบครัวที่สวีเดน คือมีเสียงหัวเราะแปลกๆ ตอนอยู่กับคุณพ่อแค่สองคน ซึ่งเธอก็คิดว่า เอ๊ะ หรือจะเป็นเสียงคุณย่าที่เสียไปแล้ว
อ๋อ ครับ
แล้วก็มีนาฬิกานกกุ๊กกู้เก่าๆอะค่ะ ที่มันไม่ทำงานแล้วนะ แต่มันดันดังขึ้นมาเอง
โหอันนี้ก็แปลกนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเรื่องเล็กๆ น้อยๆ อีกอย่างทีวีเปลี่ยนช่องเองบ้าง เก้าอี้โยกเอง หรือได้ยินเสียงฝีเท้าอะไรแบบนี้ แต่ช่วงแรกๆ เนี่ยเธอเล่าว่าความรู้สึกมันเหมือนเป็นคุณปู่คุณย่าที่เสียไปแล้วมากกว่า ก็เลยแบบไม่ได้กลัวเท่าไหร่ ออกแนวคุ้นเคย อบอุ่นใจอะไรทำนองนั้นค่ะ
อืม ก็น่าสนใจนะครับที่ช่วงแรก ๆ ประสบการณ์มันผูกกับสถานที่เดิมๆ แล้วก็ความทรงจำที่อาจจะดูอบอุ่น แต่พออายุ สิบสาม เธอย้ายตามคุณพ่อไปนามิเบีย
อืม
ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ
เปลี่ยนไปยังไงคะ
คือมีครั้งหนึ่งเธออยู่บ้านคนเดียว แล้วสุนัขที่เลี้ยงไว้อะครับ จู่ๆก็เห่าใส่เอ่ออะไรก็ไม่รู้ที่มองไม่เห็น เห่าแบบดุมาก แล้วก็วิ่งตามไปเห่าต่อที่ประตูหน้าบ้านเลย
โอ้โห อันนี้น่ากลัวแล้วนะคะ
ใช่ครับ อันนี้คือแบบเป็นจุดเปลี่ยนที่ค่อนข้างชัดเจนเลย จากความรู้สึกที่อาจจะคุ้นเคย กลายเป็นความรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่มันอธิบายไม่ได้ แล้วก็อาจจะไม่เป็นมิตรด้วย
จริงค่ะ มันคนละ feel อะตอนอยู่สวีเดนเลยนะคะ แล้วพออายุสิบห้า ค่ะ ย้ายกลับสวีเดน คราวนี้ไปอยู่บ้านคุณลุงคุณป้า ก็เจออีก
อ่ะเจออีกเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตอนอยู่บ้านคนเดียวเนี่ย ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินผ่านห้องที่เธอนั่งอยู่เข้าไปในครัว แล้วก็เงียบไป
อืม
ที่หนักกว่านั้นคือตอนเพื่อนมานอนค้างที่บ้านด้วยกันค่ะ คืนนั้นได้ยินเสียงเหมือนคนวิ่งตึงตึงตึงอยู่ชั้นบนทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่
ครับ
แล้วก็มีเสียงช้อนส้อมในลิ้นชักครัวดังแกรงแกรงขึ้นมาเองทำเอาตกใจกันทั้งคู่เลยค่ะ
โห นี่เริ่มถี่ขึ้นแล้วก็น่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วยังมีอีกตอนเช้ามืดที่ได้ยินเสียงประตูปิดดังปั้ง ทั้งที่จริง ๆ ประตูมันก็ปิดอยู่แล้วนะคะ
อันนั้นก็น่าแปลกนะครับ
ค่ะ แต่เหตุการณ์ที่เอ่อเธอคิดว่าพีคที่สุดน่ากลัวที่สุดเลยเนี่ย คือคืนที่เธอปวดท้องมากนอนไม่หลับ
ฮะ
แล้วเธอก็แบบตื่นขึ้นมากลางดึก เห็นเป็นร่างผู้ชายยืนอยู่ข้างเตียงเลย
โห
ตอนแรกก็คิดว่าฝันหรือเปล่า แต่เธอบอกว่ารู้ตัวดีว่าตื่นอยู่ แล้วผู้ชายคนนั้นก็ถามว่า ปวดท้องหรอ
ฮะ ถามด้วยเหรอครับ
ใช่ครับถามเลย เธอตอบว่าใช่ เขาก็ก้มลงมาเหมือนกระซิบอะไรบางอย่าง แต่เธอฟังไม่ชัดเจน แล้วเขาก็หายไป โห อันนี้แปลกมากเลยค่ะ ที่ถามเรื่องปวดท้องมันดูเจาะจงมากๆเลยนะคะ
นั่นน่ะสิครับ ไม่เหมือนการปรากฏตัวแบบสุ่มๆทั่วไป
แล้วเธอรู้สึกยังไงคะตอนนั้นกลัวไหม
ถ้าบอกว่าจริง ๆ ก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้จะมาทำร้ายนะครับ แต่คำถามที่ค้างในใจคือทำไมต้องเป็นเธอคนเดียวที่เจอเรื่องพวกนี้ตลอด ลุงกับป้าที่อยู่บ้านเดียวกัน ไม่เคยเจอ ไม่เคยรับรู้อะไรเลย
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ
นี่แหละครับ และเป็นที่มาที่ทำให้เธอสงสัยว่า หรือว่าตัวเองจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดเรื่องพวกนี้จริง
ซึ่งพอลองไปดูในคอมเมนต์จากคนอื่นๆในเว็บนะคะ ก็มีหลายคนเลยที่เข้ามาแชร์ว่า เออเขาก็รู้สึกคล้ายๆกัน หรือเคยเจออะไรทำนองนี้เหมือนกัน รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นแม่เหล็ก
ๆ ครับผม
แล้วก็มีการให้คำอธิบายที่หลากหลายมากๆเลยค่ะ บางคนก็บอกว่าอาจจะมีสัมผัสที่หกหรือแบบวิญญาณพยายามจะสื่อสารอะไรบางอย่าง
อืม ครับ
บางคนก็พูดถึงเรื่องพลังงานตกค้าง ประมาณว่าสถานที่นั้นๆ อาจจะมีเหตุการณ์รุนแรง หรืออารมณ์ความรู้สึกแรงๆ เกิดขึ้นในอดีต แล้วมันทิ้งร่องรอยพลังงานไว้
ครับ ก็เป็นอีกทฤษฎีหนึ่ง
หรือบางทีอาจจะเป็นญาติที่เสียไปแล้วคอยมาดูแล
อันนี้ก็มีคนพูดถึงนะคะ แล้วก็มีคอมเมนต์ที่บอกว่า เออ คนอายุน้อยๆ เนี่ย มักจะรับรู้เรื่องพวกนี้ได้ง่ายกว่าผู้ใหญ่
ก็มีหลายมุมมองเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มีหลายแนวคิดมาก ๆ แล้วไอเดียเรื่องแม่เหล็กเองก็น่าสนใจนะคะ คือมันอาจจะทำให้ตัวผู้เล่าเอง เริ่มสังเกตหรือตีความเหตุการณ์ต่างๆ รอบตัวในมุมที่ต่างออกไปหรือเปล่าคะแบบพอเชื่อว่าเป็นแม่เหล็กปุ๊บ ก็จะยิ่งเจอเรื่องที่มายืนยันความเชื่อนั้นมากขึ้น
อืม อันนี้ก็เป็นไปได้ครับ ถ้ามองในมุมจิตวิทยามันอาจจะคล้ายๆ กับเรื่อง confirmation bias หรือเปล่า ที่เรามักจะมองหาหรือให้น้ำหนักกับข้อมูลที่มันสอดคล้องกับความเชื่อเดิมของเรา คือพอสรุปจากเรื่องทั้งหมดเนี่ย เราจะเห็นเส้นทางการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ จากประสบการณ์ช่วงแรกที่อาจจะตีความในแง่บวกได้ว่าเป็นวิญญาณญาติๆไปสู่เหตุการณ์หลังๆ
ค่ะ
ที่มันดูน่ากลัวขึ้น แล้วก็หาคำอธิบายไม่ได้เลย แล้วมันก็เกิดขึ้นข้ามสถานที่ข้ามทวีปด้วย จนนำมาสู่คำถามสำคัญที่ยังค้างคาใจผู้เล่าอยู่ว่า ตกลงฉันเป็นอะไรกันแน่
เรื่องนี้มันก็สะท้อนวิธีที่คนเราพยายามจะทำความเข้าใจหรือหาความหมายให้กับประสบการณ์ที่ไม่ปกตินะคะ โดยเฉพาะเวลาที่ความเชื่อหรือประสบการณ์ของเรามันต่างจากคนใกล้ชิด อย่างในกรณีนี้คือคุณลุงคุณป้าไม่เจออะไรเลย
ใช่ครับ
มันก็อาจจะทำให้รู้สึกโดดเดี่ยว หรือว่าเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองได้เหมือนกันนะคะเอ่อไม่ทราบว่ามีแง่มุมไหนในเรื่องนี้ที่อาจจะให้ผู้ฟังได้ฉุกคิดเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
ครับ ก็น่าคิดนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยเอ่อนอกเหนือไปจากคำถามว่าเรื่องพวกนี้มัน จริงหรือไม่ในทางวิทยาศาสตร์ที่เราพิสูจน์ได้นะครับ สิ่งที่อาจจะน่าขบคิดกว่าก็คือ ความรู้สึกของการเป็นแม่เหล็กเนี่ยครับ การที่รู้สึกว่าตัวเองดึงดูดสิ่งที่มองไม่เห็น หรือเหตุการณ์แปลกๆเข้ามาหาเนี่ย มันอาจจะกำลังบอกอะไรบางอย่างกับเรา เกี่ยวกับธรรมชาติของการรับรู้ของมนุษย์เราเอง หรืออาจจะสะท้อนความต้องการลึกๆ ของเราที่อยากจะหาคำอธิบาย หาแบบแผน ให้กับโลกที่มันยังเต็มไปด้วยเรื่องราวที่เรายังไม่เข้าใจหรือเปล่า อันนี้ก็น่าจะเป็นคำถามปลายเปิดให้ลองคิดกันต่อนะครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้เลยค่ะ